สวัสดีค่ะอยู่กับสมร
นอนน้ำหมู่บ่ว่ายังไง
โอ
ชาแนลนะคะ
ไม่สะ
้
ไทยบ้านนอกนะคะ
ดวกก็เลย
เตรียม
อืม
มามืดตีสี่ว่ะ
ตัวมาตั้งแต่ตีสี่แล้วสั่น
ก็เลยบุกมาเลย มาลงกงเกง้โจโจ
โอ
อืม
จาจาดมาทีแรกว่าจะไล่ว่ายังง่วงนอนเนี่ย
ว่าจะมานอนพักก็ไม่ได้มาอ๋อ
ก็เลยมาฮ้อนนี่แล้วก็เอามาไล่อยู่หน้าสารกลางเขานี่ละก็ผ่าน
นี่ โอ้ดีใจด้วย
ผ่านไปหน้าศาลนั่นนี่ก็ไปเห็นอะไร
ไป survey
อืม
เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเนาะมันไม่
อ่า
ขึ้นละยัง
เหมือนเดิม
ค่ะ
ก็ดีละไม่เหมือนเดิมเพราะว่าวันนี้เราก็หวังว่าขอให้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมเนาะ
ไล่ไม่ได้
ไม่เหมือนเดิม
อืม
ไปในทางที่ดีแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ให้เพื่อนได้
อ่า
ผ่านพ้นกับเรื่องราวต่าง
ใช่ค่ะ
ดีใจกับไทยบ้านนอกด้วยอยากไปนั่งด้วย
ๆนะครับ
ถือ
อืม
อืม
ป
ครับผม มามามาพี่หมอน
ป่านนี้ลุง
นี่
เอ่อ ป่านนี้ลุงก็คงจะ
เออ
เราไม่ได้เจอกัน
ดูไลฟ์สดอยู่
เจ้ามาเออไม่เอออาเซียวอะไรก็เซียวอืมเซียวก็เซียวเราไป
นานแล้วเซียว เออเซียว นี่นะ
อืม
มาเรามาเจอกันแล้วนะคะ
อ้าว
เอ ฟ ซีสวัสดีทุกคนค่ะ
อืม
สมรชาแนลนะคะ
อ้าว
ค่อยเนี่ย
เจอไทย
สาย
ค่อย
บ้านนอกก็ นะตอนแรกเราก็อยู่สวนยางด้วยกันเนาะเราทำกับข้าวกินกันก็สนุกสนานสมัยนั้นเนาะคิดถึงตอนอยู่สวน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสายมันติด
ตัดผม
ยางไหม
อืม
ตัดผมให้ไทยบ้านนอกด้วยนะคะเอฟซีโอ้โ
บางวันก็มีตัดผม บางวันก็ทำกับข้าว
อะวันนี้ลาวดาว
หใช่
นี่พูดเหมือนแบบ
ล้อมเดือน
เออ เพราะว่า
พูดเหมือน พูดอย่างเงี้ย ย้อนอดีตขนาดเนี้ยแสดงว่า
ย้อนอดีตนะคะ
แก่แล้ว แก่แล้ว
เหรอ
ไม่แก่ยังไม่แก่ค่ะ ยังไม่แก่แต่เราก็ดีใจ
อืม
โอ้โฮ
เนาะเราก็ได้นึ่งข้าว
วันนี้
ได้ทำกับข้าวกินอยู่สวนยาง ตอนนั้นรู้สึกว่ามีความสุขเนาะยายก็นอนในรถนะ เอฟ ซี นอนเป็นปีๆนะคะ อยู่ในรถน่ะ
เออ
โอ้โหทรหดมากเลยยายสมรคนเดียวนอนในรถทรหดที่สุด
เออ
ทนได้ เพราะอะไรเพราะรักลุงรักป้า
อืม เออ
ก็อยู่ได้ ใช่ไหมทุกคนก็มาให้กำลังใจคุณลุงคุณป้านะคะ เอฟ ซี ไม่เคยทิ้งกันนะคะ ใครจะด่าใครจะเกลียดยายสมรยายไม่สนใจยายรักลุงกับป้าแค่นั้นยายก็ดีใจแล้ว ใครจะเกลียดยายยายไม่สนใจเลยจ้า เอฟ ซี คนไหนคอมเมนต์ไปด่าข่อยก็บ่งึดข่อยบ่เสียใจเลยข่อยรักลุงรักป้าแค่นั้นพ่อใครจะด่ายายสมรจะไหน
เอา เช้านี้แหละเราไม่ได้หักเราโย่
ดีใจเจอกันอีกไงเราก็ย้อนรอยหน่อยวะ
โอเคโอเคนะครับก็สุขกายสบายดีทุกคนทุกท่านนะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ยูโรพี่ยูโร
ครับสบายดีเด้อ
สวัสดีค่ะพี่ยูโ
สบายดี
ครับเด้ออืม
รค่ะ พี่ดงนุชด้วยนะคะ
ผู้เฒ่ามาพ่อ
ยาย
ค่ะ
กันพี่น้องเลยจักพี่สังพี่สัง
สวัสดีเอฟซี นะคะ ที่อยู่
อืมเอา
ยายมานอนสองคืนแล้วเด้ยายล่วง
ในช่องนะคะ ค่ะ
บ่
หน้ามาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนู่นเด้
บางทีสายตามันไม่เห็นคอมเมนต์
จะมานอนน้ำไผ่
ค่อยนอนคนเดียวคืนแรก
บ่
สายตาสั้น
แล้วคืนที่สองนอนกับแอนคืนแรกยายนอนคนเดียวยายเดินทาง
อืม
อืม
มาก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน
ใช่ ใช่
เพราะว่าถ้ามาเมื่อวันเมื่อวานยายมาไม่ทันยายเหนื่อย
ครับผม
อืม
<laughs> ยายก็เลยล่วงหน้ามาก่อนหนึ่งวันนะคะเอฟซี
ก็ขอให้
นะคะ
มื้อนี้เป็นวันที่ดีเนาะ
ใช่ขอ
ค่ะ
อืม
อ่ะ
ให้ลุงเดินทางกลับบ้านด้วยกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอพูดบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเราก็ดีใจเนาะ วันที่ลุงพันธุ์ไปแวะไปที่
อืม
ที่จำปาดงนะคะ ลุงพันธุ์ก็ได้ไปทำการลาลุงป้า
อ่า
เพื่อจะไปเป็น YouTube ด้านนอกนะคะ เพราะว่าหนึ่งภารกิจทางบ้าน แล้วก็เรื่องราวชีวิต แล้วก็อะไรต่างๆที่เป็นส่วนตัวของลุงพันธุ์ก็ไม่สามารถที่จะบอกทุกคนได้
อ่า
ลุงพันธุ์ต้องไปแก้ปัญหาด้วยตัวของลุงพันธุ์เองนะคะ แต่ลุงพันธุ์ก็ยังเป็นมิตร เป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อน
เลิกไลฟ์แล้วเหรอ
เป็นคนที่เอ่อ เอฟ ซี รักและก็เป็นเพื่อนที่พวกเรานั้นคือเอสเอ็นไปที่กกอกก็เจอลุงพันธ์ลุงพันธ์เป็นคนน่ารักมากนะคะอัธยาศัยดีนะคะเข้ากับทุกคนได้นะทุกคนก็แล้วก็อย่างหนึ่งคือความขยันขันแข็งของลุงพันธ์นะคะที่มีต่อลุงป้าเนาะตอนนั้นก็เราก็เก็บเงินเก็บทองกันเนาะนะคะตะเวนนะทำภารกิจกันจำได้ตั้งแต่สวนยางจนถึงหน้าบ้านลุงนะเรื่องราวต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นเป็น
อ๋อโอ้ ใช่
story นะคะลุงพันธ์ก็ได้รับปากว่าวันนี้วันที่สิบสามลุงพันธ์จะมาไหมจะมาให้กำลังใจลุงไหม
อืม
ลุงพันธ์บอกว่าเดี๋ยวดูก่อนผมก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงผมจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป
โอ้
เราก็รู้สึกว่าถ้าลุงพันธ์รักลุงป้าลุงพันธ์ต้องมาเออต้องมานะแต่วันนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าเพิ่นมาให้กำลังใจลุงป้าจริงนะคะแล้วพร้อมด้วยรถคันใหม่
ใช่
<coughs> ยืมเข้ามาอย่าเพิ่งเว้าเออ
ยืม
รถคันใหม่ไม่มี
<laughs>
รถคันใหม่ เอฟซี
ไม่มีประตูด้วย <laughs> ไม่มีอะไรนะไม่มีกระจกลมโกกดีเนาะเย็นสบายเลยใช่ไหมนั่นน่ะ
อืมใบยางบัดใบยางมันสมันเสียอยู่ในเงิน
นี่ค่ะพี่หมวย
ก็แบบว่า
ยังไม่ซ่อม
ขอบคุณพี่หมวยมากค่ะพี่หมวยนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเอฟ ซีทุกท่านนะคะที่ติดตามยายสมรนะคะเสือพาไป
พี่หมวยบอกสวัสดีพี่พี่สมรกับพี่พันธ์ด้วย
ไทยบ้านนอกเด้อกับแอนแฟมิลี่นะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ
ค่ะ
เอฟ ซี เสือพาไปด้วยนะคะเราชาวสุรินทร์จ้า
อ่ะคือพวกเราเองก็เป็นกัลยาณมิตรเนาะลุงพันธ์เนาะ
สวัสดี
ครับ
ที่ที่ที่มีมีความผูกพันที่ดีต่อกัน
ไม่ต้องเอาเยอะคุณยายสองนาทีสามนาทีสองนาที
ไม่ใช่ว่าเออจะมาคิด